สวัสดีครับพี่น้องชาวกลุ่มเกษตรและพี่น้อง ชาวกลุ่มประธานมิตรรักทุกท่านนะครับรวมถึง เอฟ ซี นะครับ ของวัชพลการช่างนะครับ ก็วันนี้นะครับ ขอเปิดตัวนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้ก็คือ เอส เอส ศูนย์ เจ็ด โดเรมอนนะครับตัวนี้ที่พัฒนามาจาก เอ ศูนย์ เจ็ด นะครับลูกเดิมนะครับลูกเก่าที่ผมใช้งาน test ระบบนะครับ แล้วก็ผมนำมานะครับปรับแต่งนะครับ จุดที่ยัง มีจุดเล็กๆน้อยๆนะครับที่พี่น้องขอมานะครับว่าให้ทำให้หน่อยนะครับเพื่อ ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับก็ จุดที่หนึ่งก็คือตัวนี้นะครับตัว ด้านหน้านี้นะครับเราจะเสริมขึ้นมานะครับเป็นประตูนะครับเวลาเราเปิดเอาถ่านนะครับพี่น้องไม่ต้องอ่า ล้มถังลงเลยนะครับตัวนี้จะสามารถที่จะเปิดด้านนี้ได้เลยนะครับสามารถที่จะเอาถ่านออก จากประตูนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นจุดที่หนึ่งนะครับที่เราปรับปรุงนะครับจากของเดิมนะครับ เอ ศูนย์ เจ็ด เพราะว่า เอ ศูนย์ เจ็ด ก็ตัวนี้ก็ระบบลงตัวแล้วนะครับแต่ว่าเรามาเสริมเติมที่จุดที่เรายัง ต้องการที่จะพัฒนาให้ลูกค้าใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับจุดที่สองนะครับ ผมทำแต้มสีไว้นะครับจุดที่เราพัฒนานะครับ จุดที่สองก็คือนะครับจุดนี้นะครับระบบน้ำส้มควันไม้นะครับระบบกันน้ำส้มควันไม้ทั่วไปนะครับของเราจะเป็นระบบน้ำเย็นนะครับมีถังเก็บน้ำใส่น้ำนะครับให้ระบบ การหมุนเวียนระบบควบแน่นนะครับได้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับเราคิดค้นระบบของเราเองนะครับ แล้วก็ท่อหมุนเวียนนะครับทั้งหลายนะครับเป็นระบบแฝดทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นวาล์วเดนน้ำนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คืออ่าจากเดิมนะครับเราจะใส่น็อตนะครับ ไว้ปล่อยนะครับน้ำส้มควันไม้จุดนี้นะครับ แต่ว่าในจุด ประสงค์ก็คือเราไม่ต้องการที่จะปล่อยแก๊สนะครับปล่อยแก๊สออก เดนแก๊สออกเวลาที่เตานะครับคายแก๊สนะครับระบบ gasifier ทำงานนะครับ ตรงนั้นให้เราปิดวาล์วนะครับให้ปิดวาล์วนะครับเพราะว่าจะให้ แก๊สนะครับไม่รั่วไหลออกไปนะครับให้แก๊สหมุนเวียนเข้าไปในระบบเตานะครับเพื่อเป็นการนำแก๊ส ไปเผาไหม้ตัวเองนะครับจุดนี้ก็เลยแก้ไขนะครับก็ใส่วาล์วนะครับไว้ปิดเปิดได้นะครับ เวลาที่แก๊สทำงานให้เราปิดวาล์วตรงนี้นะครับ ตอนใช้งานปกติก็ให้เราเปิดนะครับน้ำส้มควันไม้ก็จะไหลออกมาในในในท่อนี้นะครับในวาล์วนี้นะครับก็จุดนี้เราก็ทำการแก้ไขนะครับเพราะว่า แก๊สนะครับจะ ปล่อยทิ้งไปนะครับอยากให้เขาเข้าไปเผาไหม้ด้านในให้หมดจดนะครับก็ นำมาปรับแต่งนะครับแล้วก็พัฒนานะครับให้เตาของเราใช้งานได้ดีขึ้นนะครับจากเดิมก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่ายังมีจุดเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราต้องคอยมาปรับแต่งนะครับก็ ฝากติดตามผลงานนะครับของทางร้านนะครับวัชพลนะครับเตาเผาถ่านนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมผมอยู่อำเภอห้วยผึ้งนะครับบ้านคำบงนะครับพิกัดนะครับตรงข้ามกับโรงแป้งมันอุตสาหกรรมนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับถนนเบนใหญ่นะครับหาง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับก็คิดค้นขึ้นมานะครับในรูปแบบของสไตล์ของเราเองนะครับเป็นรูปแบบที่เราคิดค้นนะครับเดี๋ยวจะเปิดด้านในให้ดูนะครับว่า ด้านในเขาเป็น แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราเปิดนะครับเราก็จะเก็บถ่านได้ง่ายนะครับสะดวกต่อการ เก็บถ่านออกนะครับเห็นไหมครับนี่ด้านในก็จะเป็น ปล่องแบบนี้นะครับทำการตีพับนะครับตีพับขอบกันรั่วนะครับด้านด้านนอกก็เราก็เชื่อมอีกรอบหนึ่งนะครับไม่ให้ ควันเล็ดลอดออกไปนะครับไม่ให้เตารั่วนะครับนี่ครับนี่เราจะมองเห็นด้านในได้หมดเลยนะครับด้านในก็มีท่อแก๊สนะครับแล้วก็ท่อระบายความร้อนนะครับสองตัวนะครับเป็นระบบแฝดทั้งหมดนะครับที่ผมทำนะครับคิดค้นขึ้นมานะครับพัฒนาเตาซูเปอร์ซันนะครับเจ้าแรกๆเลยนะครับที่ทำระบบท่อแฝดนะครับแล้วก็เราจะไม่เจาะฝานะครับรุ่น เอส ศูนย์เจ็ด นะครับเราจะไม่เจาะฝาเลยนะครับเราจะออกด้านข้างนะครับทำให้นะครับตัวแกนกลางนะครับหรือว่า ตัว ท่อนะครับแข็งแรงนะครับไม่โยกนะครับไม่ทำให้ก้นเตาสึกหรอง่ายนะครับใช้งานได้คงทนนะครับตัวนี้นะครับ ก็ ถือว่าเป็น ตัวที่พัฒนานะครับได้รูปทรงที่ลงตัวนะครับแล้วก็ระบบก็เสถียรนะครับแล้วก็มาพัฒนาต่อยอดเป็นการเปิดเอาถ่านออกได้ง่ายนะครับ หากท่านใดนะครับสนใจ อยากได้เป็นเจ้าของนะครับก็ติดต่อมานะครับเราสามารถที่จะทำแบบ special ให้นะครับคือตัวนี้นะครับก็สั่งทำพิเศษนะครับเพราะว่าตัวนี้ต้องต่อตัดอีกถังหนึ่งนะครับเข้านะครับตัด โค้งนะครับให้เข้ารับกับตัวถังนะครับให้สวยงามนะครับตัวนี้จะค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับต้องสั่งทำพิเศษนะครับใน ในในใครอยากได้ตัวนี้นะครับก็เบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ สาม สี่ เก้า เจ็ด สอง แปดนะครับแล้วก็ เบอร์แอดมินเพจนะครับเตาเผาถ่านน้ำส้มควันไม้เพื่อเกษตรอินทรีย์นะครับ ของแอดมินเจี๊ยบนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง ห้า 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 เก้า ห้านะครับ ฝากด้วยนะครับฝากร้านของเราด้วยนะครับวัชพลอินจิเนียริ่งนะครับหรือว่าวัชพลการช่างเตาเผาถ่านจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็ ช่วยเป็นกำลังใจนะครับในการพัฒนาต่อยอด เตาเผาถ่านนะครับให้พี่น้องของเราได้ใช้เตาที่มีมาตรฐานนะครับก็ตัวนี้ก็ รอหุ้มฉนวนนะครับใช้เซรามิกไฟเบอร์นะครับเป็นฉนวนกันความร้อนนะครับพันองศานะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีนะครับฝากติดตามด้วยนะครับหุ้มฉนวนให้เสร็จเดี๋ยวจะทำคลิป อี พี สองนะครับให้พี่น้องได้ชมนะครับผลงานอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคครับฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ